วันนี้เป็น จุมเปอิ
เอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับทีมชาติไทยของเราเป็นฝ่ายเกมลูกเริ่มเกมก่อนพยายามจะดีดต่อมาครับปรเมศจังหวะดังได้อยู่ครับปรเมศเอาแหวกมาได้ปรเมศโดนอัดได้ฟาวไปแล้ว
ให้ทีมชาติไทยตีเสมอ
ปรเมศอภิวิไลมาได้ครับ มุมพอมีครับสัญญาณแล้วครับธีรทรวิ่งมาแล้วเปิดโด่งมาลูกนี้ยังโดนเกิดเลยก็ได้นะครับสำหรับธีรดลนะครับขึ้นมาเป็นตัวหลักเลยครับเอาจังหวะนี้ดักได้แล้วครับอาอดิศักดิ์ไกรสอนหนีมาได้ไหมแล้วเข้าซ้ายอดิศักดิ์ไกรสอนยิงแล้วโอ้โหโดนเบียดพอดีครับว่าสุดท้ายอดิศักดิ์ไกรสอนครับยิงไม่ถนัด
ที่ไม่หนักด้วยนะครับดูครับจังหวะพลาดเองแล้วนะครับลูกนี้ของบัวฮองเวียนอันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยดักต่อเนื่องนะครับทีมชาติไทย
เหงียนฮวงดึก เหงียนฮวงดึกเล่นกับ บูวันชันเปิดเข้ากลางมาก็ดักไว้ได้อีกเลยครับ เปิดจัดเข้ามาอย่างได้ทีครับเหงียนฮวงดึก ดวงสลักครับเหงียนฮวงดึกคนนี้เล่นดีต้องระวังนะเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นโอ้โหเกือบเหงียนฮวงดึกครับได้โอกาส
เส้นนะครับโยกหลบสัสลักไปโยกหลบอุ้มธีราทรบุญมาทันมานะครับแล้วเข้ามา
ปล่อยให้กฤษดา กฤษดาข้างหน้าวิ่งทำทางครับหยอดโด่งมาลูกนี้ให้อดิศักดิ์อดิศักดิ์โดนดึงนิดนึงแล้วก็ เปรียบอยู่แล้วครับธีรทรครับโยนโค้งมาแล้วก็ ลูกนี้มีชนกันผู้ตัดสินเป่าฟาวล์นะครับกฤษดาครับ เปิดมาที่ว่างลูกนี้โอ้โหจับบอลแรกรับหน้าไปก่อนแล้วครับจังหวะของปอ ธีรทรธีรทรเปิดด้วยขวามาลูกนี้เอาแล้วครับอดิศักดิ์จับแล้วรอตัวเติมซ้ายมีให้มาที่สัสลักษณ์ในขยับแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โห ลึกไปหน่อยก็จังหวะเปิดของสัสลักษณ์นะ
มาถือว่าทำได้ดีเลยครับดูครับอดิศักดิ์บังบอลมาและคืนมาให้กับสัสลักษณ์ที่เติมเกมขึ้นไปแล้ว
ดังนั้นก็อาจจะ อ่าครับโยโด่งมาโดนวันเฮาโป่งตั้งจังหวะนี้บอลจังหวะสองเอาบอลตกพื้นอันตรายดีดโอ้โหเกือบไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะได้ลองยิงของเหยียนเทลิน
วานเฮานะครับแล้วบอลนี่ครับเลยมาตกพื้นแล้วจังหวะจะ หันหลังยิงนะครับของเหงียนเจลินนะครับ
หยอดโด่งมาลูกนี้แต่ว่าจำพลออกมาแล้วครับคว้าไว้ได้ ธีรเทพฝากสั้นๆมาสัสลักษณ์ลูกนี้อดิศักดิ์ไกรสอนสัสลักษณ์ขยับแล้วครับแต่เวียดนามยังไปดักไว้ได้ก่อนพื้นที่พอมีครับแล้วจังหวะเก็บบอลลงของ ไทยได้ที่อดิศักดิ์ไกรสอนย้อนกลับมาธีรทรขวาลองซัดดูแล้วก็โอ้โหหนึ่งตรงนี้ไทยเราขึ้นนำไปแล้วครับ
นาทีที่ยี่สิบขึ้นนำเวียดนามครับจากลูกยิงของธีราทรบุญมาทันครับนี่ครับดูก่อนการต่อบอลของไทยครับจากซ้ายไปขวานะครับอดิศักดิ์มาที่อดิศักดิ์แล้วมาให้
บอลครับจับหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยเท้าขวาเลย
ขึ้นนำดูอีกทีครับ
ลูกยิงเท้าขวาของธีราทรบุญมาทันตรงนี้โอ้โหยิงหนีมือ
นะครับแต่ไทยเรานำไปแล้วครับ ได้เปรียบมากๆเลยครับไทยเรายิ่งอะไรครับเติมขึ้นมาแล้ว บุยทองเพชรอายัดมาสวยเลยมีโอกาสได้ลองซัดดูโอ้โหเทนลินครับทะลุมาลูกนี้นี่
เนติลินนี่ดาวยิงประจำทีมเวียดนามนะครับยิงแล้วหกประตูดาวซัลโวร่วมกับ
เรื่อยๆนี่ การยืนก็หมุนกันไปเรื่อยได้นะครับโยกไปโยกมาแล้ววางมาสวยเลยครับสัสลักษณ์มีโอกาสจะเปิดโอ้โหบอลสุดท้ายนะ พีระเทพ พีระดลมาขออยู่ใกล้ๆครับเล่นกันสั้นๆพีระดลพีระดลตะลุยแล้วมีช่องแล้วไหลมาลูกนี้โอ้โห
เหยียนควงไฮครับ
เหงียนคงไฮครับ ตัวรุกคนสำคัญของเวียดนามลงมา เพื่อจะพลิกสถานการณ์ในเกมนี้ครับ มองยาวครับแล้วเปิดโด่งมาลูกนี้ตัวหลังสอดมาแล้วแต่ว่าโอ้โหออกมา จับจังหวะแรกไม่อยู่แต่ว่าก็ มีพื้นที่แล้วครับกฤษดาข้างหน้าวิ่งทำทางกฤษดามาที่อดิศักดิ์ไกรสอนจากพลิกเล่นเองแล้วก็หมุนกลับมาปรเมศสอดเข้ามาโอ้โหยังได้อยู่ปรเมศปรเมศล็อกหนึ่ง คือกลายเป็นเรื่องที่ต้องเอามาคิดต่อมากกว่านะครับว่าทีทอนกลางแบบนี้นี่โอ้โหต่อจากนี้ไปมาโน่เอาไงครับเพราะซ้ายเรามีสัสลักษณ์แล้วครับเติมมาด้วยข้างในมีสองเปิดโอ้โหจังหวะแล้วก็ได้ยิงโดนไม่ดีครับโอ้โห
ไปชนสามเหลี่ยมนะครับแต่ว่าครั้งนี้อยู่ฝั่งขวาแต่ดูเท้าซ้ายครับแต่ว่ามาดูจังหวะที่ได้ลุ้นของสลักลูกนี้จะเปิดให้เพื่อนแต่ว่าไม่เสียจังหวะ
เนี่ยครับวิ่งมาสปีดจะยิงอยู่แล้วครับแต่ว่ามาติด
หลังกลับมาก่อนกฤษดายัดมาให้ธีรทรครับเบิ้ลลูกนี้สุพนันจับแล้วก็โดนกระแทกผู้สิน ให้ฟาครับแล้วเหลี่ยมซ้ายแบบนี้นี่ พีระดล ธีรทรปั่นลูกนี้
มีเท้าขวาก็น่าได้ลุ้นนะ
บางก่อนแล้วครับอดิศักดิ์ไกรสอนเอาเก็บบอลได้ด้วยอดิศักดิ์ให้ต่อมาธีรทรเติมมาแล้วครับเอาแล้วครับธีรทรมองเพื่อนข้างในแล้วธีรทรมีโอกาสเลือกแล้วเปิดมาตรงกลางสอดมาโอ้โหดักไม่ได้ครับพีระดล พีระดลมาถึงสารัต สารัตตวัดให้แล้วขยับเติมแล้วครับโอ้โหแต่ว่าโดนหวดก่อนเลยโอ้โหนี่หันมาบ่นเหมือนกันครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับโอ้โหเดินมาประจันหน้ากับ
ดูครับจังหวะมาครับ
เท่าไหร่นะครับจังหวะวางยาวมาครับผ่านวันดึกผ่านวันดึกลองซัดบอลฉลับแล้วก็สกัดทิ้งไปก่อนแล้วผู้สินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับใส่เขียนลูกเริ่มเกมบ้างครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ มาครับจังหวะ ลองเสี่ยงเปิดโด่งมาลูกนี้กฤษดาตัวสำรองที่ลงมาแทนบุยฮองวิทย์อ่านหมายเลขสิบสองแต่ดูจังหวะนี้ก่อนทะลุมาโอ้โหเกือบไปครับไม่ดีแล้วครับมาแต่ว่าบอลสองเวียดนามพยายามจะทำชิ่งมาซ้ายว่างเลย ดวนวันเฮามีโอกาสได้เปิดมาตรงกลางคงไฮจับบอลไม่ดีเท่าไหร่บอลสองโอ้โหแล้วโดนแขนหรือเปล่าผู้สินไม่ว่าอะไรครับให้ครั้งหนึ่งอ่าครับธีรทรดักได้ได้สวนแล้วข้างหน้าขยับแล้วทิ้งมาลูกนี้ อดิศักดิ์ไกรสอนไม่ทันครับ ให้มาที่เหงียนคงไฮเข้าซ้ายแล้วครับคงไฮมาถึงเหงียนคงดึกจะพยายามขยับเอายิงไม่ได้แล้วโดนไทยแล้วโอ้โหสกัดจังหวะพลาดไปหน่อย จังหวะหักข้อมาลูกนี้ก็ติดที่พีระดลครับที่บูวันทัน จะหนึ่งสองไหมหนึ่งสองกันมาแล้วแตะอ้อมาได้ด้วยโอ้โหหมุนแต่ว่าโอ้โหล้มไปเองครับผู้สินไม่ได้ว่าอะไร มันก็มาต่อเนื่องครับแต่ว่าเกมรับเราก็ยังยืนได้ดีนะครับแล้วตวัดมาลูกนี้บอลก็ลึกเกินไปอีกครับจังหวะจ่ายของเงียนควงไห่
มาถึงมือกำพลปฐมนตกุลนะครับผู้สา
ธีรทร ยกมาสารัตข้างหน้าแม่ไม่ให้ละธีรทรเติมครับเอาละครับข้างในมีสามธีรทรเปิดโอ้โห ลูกมาสอดเข้ามาแล้วครับของสุพนัน สัสลักษณ์ ธีรทรกฤษดาเติมมาครับ หยอดโด่งมาลูกนี้จังหวะ สองเพียดลมงต่อมาโดนนะสกัดออกมาก่อนครับ โดฮุงดุง ดวนวันเฮาครับเปิดมาอยู่ดีโดนโต้เลยครับอดิศักดิ์ไกรสอนอยู่คนเดียวต้องพาหนีก่อนครับอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหจังหวะสุดท้ายโดนใคร มองข้างในแล้วครับนามโยนโด่งมาลูกนี้กำพลเอารับจังหวะแรกไปชนกับท่านบิน เกียวงอกไห่ เห็นห่วงดึกลุยมาเองครับเหงียนห่วงดึกสายลองซัดลูกนี้แล้วโอ้โห ซัดแล้วบอลตกพื้นก่อนด้วยครับ
ดูจังหวะโยกมาแล้วตัดด้วยเท้า
ซ้ายครับบอลนี่ตอนแรกนี่มันตรงกรอบนะแต่ว่าพอตกพื้นเท่านั้น
นี่ดีเลยครับ
บอลแต่ว่าโอ้โหเวียดนามได้สวนขึ้นมา จังหวะบอลย้อนไปหน่อยครับโดฮงดุงเปิดมาโอ้โห ฮงดุง เลือกที่ดวนวันฮับเบิลเร็วมาเอากฤษดามืดไปหน่อยแล้วบอลจังหวะสองทะลุมาลูกนี้มุมมันไม่ค่อยมีโอ้โหกฤษดาไปเลย
แต่ข้างหลังของเวียดนามครับ
โยนมาลูกนี้จังหวะลอยขึ้นมามงโอ้โห ของไทยเราได้มากขึ้นนะครับสำหรับเวียดนาม สารัต เล่นหนึ่งสองกับวีระเทพแล้ววีระเทพให้ต่อมาเอาละครับพื้นที่พอมีเหมือนกัน สัสลักษณ์สัสลักษณ์โอ้โหโดนตามติดอยู่ข้างหน้าอดิศักดิ์ขยับแล้วครับอดิศักดิ์ไกรสอนดึงรอแล้วสัสลักษณ์ทะลุมาแตะจังหวะแรกโอ้โหไม่ได้ครับ เปลี่ยนออกมาถึงสุพนันท์ขวาสุดนั่นกฤษดาเติมมาช่วยด้วยครับข้างในนะมีน้อยอยู่ครับกฤษดารอเสียงเปิดพุ่งๆมาแล้วก็โอ้โหมันเลยไปหมด จังหวะดักได้ก่อนครับอ่ะโอ้โหลูกนี้ไปเสียบอลครับทะลุมาอันตรายเหมือนกันนะพาวันไหไหลมาลูกนี้แต่โอ้โหสกัดไม่ได้จังหวะสุดท้ายแล้วกำพลรับไว้ได้พีระดลเลยครับจังหวะนี้นี่มาสกัดไว้ได้ก่อนหาอดิศักดิ์ไปกันคนละช่อง เหงียนเข้าให้ จังหวะเบิ้ลเร็วมาลูกนี้เอาละครับอันตรายเหมือนกันเข้าซ้ายแล้วก็ดีดที่ขวาโอ้โหเทลินครับบอลก็โดนไม่ดีเท่าไหร่โดนดักได้เอาละครับบดินทร์คืนกลับมาใหม่พีระดลให้เอกนิษฐ์เอกนิษฐ์แตะแล้วโดนอัดผู้สินให้ฟาวล์ ธีรทรครับพวกแนวรับเติมมาด้วยนะครับธีรทรเปิดโด่งแล้วก็โดนมงสกัดออกมาก่อนก่อนบอลสองเบียดกันลูกนี้อ่าแล้วครับไทยเราเก็บได้วีระเทพให้ธีรทรธีรทรมองข้างบนแล้วหยอดโด่งมาลูกนี้บอลแรกเอาแล้วข้างในมีเพื่อนเติมอยู่บดินทร์รอบดินทร์ลากชี้เข้าหาบดินทร์โยกเข้าขวาแล้วก็ซัดยังติดบล็อกอยู่ครับล็อกไว้ก่อนครับย้อนคืนกลับมาใหม่ธีรดลก้มหน้าแล้วกดลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกอยู่ครับสองก็น่าจะจบเลยแหละครับอ่าครับเวียดนามต้องใช้บอลยาวโยนมาลูกนี้บอลตกพื้นสัสลักมงไว้ก่อนแล้วหวดทิ้งเลยครับกฤษดา จะโยนอีกแล้วครับบอมโด่งมาใหม่ข่าวนี้ได้โขกแต่ว่าก็ไม่ตรง
ได้หม่งแบบนี้ก็
ธีรทรข้างหน้ามีวิ่งทำทางอยู่ซ้ายก็มีเอาละครับให้ได้ไหมแทงทะลุมาให้บดินทร์โอ้โห มาเหงียนพวกไฮเหงียนพวกไฮจ่ายต่อมาแล้วบอลโอ้โหรู้สึกให้ฟาวครับ
นี่นะครับ ก่อนอันนี้สาม
นี่ครับถอยแบบนี้จะลองยิงหรือเปล่าลองซัดดูก็โอ้โห
เสียงเฮ
ประตูของธีราทรบุญมาทันครับทำให้ไทยเรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ ไล่ก่อนแล้วครับโอ้โหลูกนี้นี่จังหวะดักได้ด้วยบดินทร์โดนเบียดผู้สินว่าไง
ฉกไปได้ครับโหนี่ถ้าไม่
ถึงบอลก่อนเลยครับนี่ครับอืมมาครับ
ก็อาจจะลุ้นลองได้เหมือนกันนะครับ ครับจักรพันธ์หลอกยิงเลยแล้วก็โอ้โห
โอ้ย
ดังมาลำครับรับติดมือ
ยิงครับ นี่ครับจักรพันธ์ปั่นลูกนี้ผ่าน
ไม่ว่าอะไรเล่นกันต่อครับสุมัญญาได้โต้แล้วครับเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์แตะหนีโดนตัดเกมให้ยังยิงไม่ได้เจอไทยเราลุมอยู่ครับแถวสองเปิดโด่งมาลูกนี้ตัวหลังอย่างตามมาทันครับไม่มีธงเหงียนหวงดึกเปิดโด่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งซ้ายควงหายยิงโดนไม่ดีครับโอ้โห
ทดเวลาในครึ่งหลังในห้าทีนะครับดูครับแฟนบอล
บอกให้เพื่อนขยับขึ้นไปเลยครับเราใช้บอลยาวเปิดออกมาจังหวะนี้มงชงได้ด้วยแต่ว่าสุพนันมงคืนโอ้โห
ได้เหนียวแน่นเลย
ไปครับที่สุมัญญา กลับมาที่บดินทร์สุมัญญาเติมด้วยครับอ่าสุมัญญาสุมัญญากระชากแล้วลากที่หาประตูครับสุมัญญาล็อกข้างในมีคนหนึ่งเปิดมาแถวสองมีใครไหมไม่มีใครครับเหงียนคงไห่ เปิดยาวขึ้นมาอ้าวพี่โดนไปเข้าช้า
ไม่เหลืองที่สองครับเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามครับทีครับ
เหงียนทันบินก็เปิดยาว เปิดโด่งมาลูกนี้มงชงจังหวะแรกได้แล้วบังแล้วครับบัง
แล้วนะครับผู้ตัดสิน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
เป่าจบเกมการแข่งขันเลยนะครับทีมไทย เฉือนชนะเวียดนามไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของธีราทรบุญมาทันนาทีที่ ยี่สิบสี่ ครับช่วยทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไปได้นะครับ สกอร์รวมสามประตูต่อสองด้วยกันครับ แชมป์สมัยที่เจ็ดครับของทีมชาติไทยจากคนนี้ครับธีราทรบุญมาทัน